ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่ง โอ้ย บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งโดนนะค่าครับ ตัวรถ พอดีไอ้หลานเขยมาซอย กำลังหัดให้เด้ สองสามงานผมปล่อยเลย ปล่อยขึ้นเลย ว่าตูดซิ่งคืองามแต่ว่า เฟียงตกกลางร่องนะครับพี่น้อง มึงไกลพี่น้อง มึงก็ โอ้ย ว่าจะได้ใช่เหรอ เฟียงตกกลางร่องแบบงามเลยครับ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ เฟียงตกกลางร่องเลย ตัวนี้กำลังเกี่ยวเป็นเกี่ยวข้าวเหนียว ว่าอย่าไปเอาโอ่งเขาออกเด้อกัน นั่น เหยียบเขาเขาแล้ว ถอยไป เอา ตาย เกี่ยวดันไม่พันเกลียว ตัวนี้เกลียวดันตู้ซิ่งครับ เกลียวดันตู้เบา สายพาน 2 เส้น เบิ่งเด้อล่ะ เฟียงลงกลางร่องนะพี่น้อง ถ่ายพี่น้องมันก็ โอ้ย มันคือมาสั่นแต่ว่า สั่นสู้หรือสั่นถอยเนาะเนี่ย ตายบ่เนี่ย ตายพี่น้อง มึงแต่ละคนก็มานำรถจักนี่จังไหน โอ้ย เกี่ยวบ่ได้ ฝนก็ตกมื้อวาน มื้อวานรถคันนี้ก็ติดลม ว่าสิเอิ้นหมู่มาดึงก็เนี่ยมึงบ่เป็นตาขึ้น ก็เลยเอิ้นแมคโครมา เมื่อวานเบิดไปเข้านำ 7,000 จำลิบเลย ทีแรกก็ว่าสิวินสิดึงขึ้น ย้านเฟืองมันแตก มันหยังมันสิยาก แล้วก็ตัดสินใจว่า เอ้ย เอาเงิน 7,000 เฮาเกี่ยวข้าวมื้อหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ ก็เลยเอารถเข้ามาดึงขึ้น เบิดไป 7,000 พี่น้อง มื้อวาน เกี่ยวข้าวได้ 6,000 เติมน้ำมันไป 2,000 ข้าวก็ล้มล้มหนาหนา ก็จังเป็นจังได เขามันให้ 650 650 นี่แถวบ้านผมเกี่ยว 650 นะครับเด้อ แถวไอ้โซนอำเภอกันทรารมย์ บ้านโนนสัง จังหวัดศรีสะเกษ พอตัวน่ะ พอตัวน่ะบ่ นัดเฮาน่ะวันศุกร์ เออ แล้วว่าวันศุกร์ บ่วันศุกร์ก็วันเสาร์แล้วว่า เพราะเราสิขายของวันเสาร์แล้วนัดเฮาวันศุกร์ แม่น บ่แล้ววันเสาร์เราสิไปขายของ บ้านเรานัดเฮาน่ะวันศุกร์ เออ เอา โอเค
ได้มื้อใดมื้อนั้นตัว
ว้า อย่าไปฟ้าวเลยตัว อินบ่ ฝนมันยังตกอยู่มื้อวาน ฝนตกมันยังตึงถือจักยังเป็นยังพี่น้อง โอ้ย อันมื้อวานไปเกี่ยวข้าว ผู้เกี่ยวก็เป็นบ้า ผู้ให้เกี่ยวก็บ้า โอ้ย จักผู้ใดบ้ากันเนี่ย ฝนตกเกี่ยวข้าว แข่งฝนเกี่ยวข้าว โอ้ย
เกี่ยวนี่แหละ ไปทางไหนต่อ
นี่แล้ว เอาส้นนมคอมันเบิดเลย เอาให้เบิดเลย เออ เอาให้เบิดเลย อยู่นี่ 50 60 ไร่ มื้อนี้สิแล้วบ่นี่ บ่แล้วก็มื้ออื่นนั่นแหล้ว มันสิได้พอ 100 ไร่บ่ปีนี้ คันแม่นรถมีงวดก็ถืกยึดแล้ว ตัวไผตัวมันเด้อพี่น้องเด้อ โตไผโตมันแล้วเฮ็ดจั่งใด มันไคเด้ ข้าวมันยืน ตัวนี้มันพอเกี่ยวง่ายอยู่ มื้อวานผมไปเจอข้าวล้มนา 10 ไร่ 14 ไร่ เกี่ยวได้ 12 ไร่ ข้าวล้มเบิดเลย เบิดทุกงานเลย เบิดน้ำมันไป 2,000 น่ะ โอ้ ขนาดเกี่ยวดันตู้ซิ่ง รถก็ว่ามันแต่งคักอยู่นั่นแหล้ว ข้าวได้ว่ามันสิ 300 กระสอบบ่ มื้อวานนี่ ตัวนี้มือใหม่ ปล่อยมือใหม่เพิ่นขึ้นก่อน หลานเขยกำลังหัดมื้อวานนี่เด้อนี่ ปล่อยเลย โอ้ ออนซอนเฟืองพี่น้องเอ้ย มึงจะดอก โอ้ย ตกลงกลางหม่องเลย อิหยังก็ตา กับมื้อวานหัดให้ ก็ปล่อยเลยแหละ เป็นหยังมันบ่มีคนมาขับซอยผมเนาะ ผมก็เมื่อยเป็นคือกันเด้ ไผสิไปขับมื้อหนึ่ง 40 50 ไร่มันก็ตายซั่นแหล้ว
ที่รถบ่ได้มาบ่
บ่ แล้วแต่อารมณ์ มื้อใดกูดีดกูก็มา มื้อใดกูบ่ดีดกูก็บ่มา
มื้อนี้ก็สิบ่มา
โอ้ บ่มาดอก มื้อวานก็บ่มา มื้อก่อนนั่นดีด เลยมา โอ้ เบิ่งแต่เด้อพี่น้อง สุดยอดบ่
โอ้ย อยากได้
บ่ดี เขาบ่สิมีความรับผิดชอบหยัง เบิ่งเกี่ยวดันเด้อพี่น้อง สุดยอด โอ้ย
มัน
เอาบ่ได้ เขาไปซื้อเกี่ยวอยู่ ให้เด็กน้อยไปซื้อเกี่ยวให้อยู่ มันเกี่ยวบ่ได้ มันเข้ามันล้มพาดกันแท้ มันเกี่ยวมาบ่ได้คือกันเด้ แม่น
ไผไปเกี่ยว
หลานไปเกี่ยวเอา เกี่ยวข้าว เออ
ได้จักงาน งานนี้ได้จักถุง
นี่กองอยู่หั่น 20 อยู่มั้ง 20 บ่
งานเดียว
แม่น บ่ฮอด 20 ดอก 10 กว่าสอบอยู่ดอก
ง
านนี้บ่ บ้า ยังมันสิบ่ได้
เอาบ่มา กลายเป็นร้อย
เขางามเนาะ
120
เขาเจ้าฆ่าหญ้ามั้งนี่มันได้ได้
หน้าไผหน้าเขาเริ่ม แถวเดียวนี่ของเรา
เด้สุดพุ้น 6 ไร่ แม่น
กบหลายสิ
ว้าย สุดยอดแล้วนะเรา
ว่ากันนี่บอกยูทูบ
ยูทูบ
ที่ไป
ขยันดี
เนี่ยลงยูทูบ ติดตามแม่นที่ละช่องโนนสังรถไถซิ่ง โนนสังรถไถซิ่ง ติดตามแม่นี่
เฟซบุ๊กเหรอ หรือหยัง
ในยูทูบ
ยูทูบ โนนสังรถ
โนนสังรถไถซิ่ง นี่ เข้าไปหาหนู ผมว่านอนเกียกอยู่นี่ โอ้ย บ่เป็นดอก
บ่เป็นเด้อดอก
โอ้ย เปิดปลากระป๋องกินบ่ได้หมายก็มามึนแท้ฮอด โอ้ย ปลากระป๋องเอามาไว้ เปิดปลากระป๋องกินเสย
นี่บ่
ว้าย อันตรายขนาด
มันเปิดเองบ่
หมาเจ้าเห็นบ่นี่ โอ้ย
ค้อนบ่มีบ่
เสียจังได๋เดี๋ยว มันก็สิอยากคือคนนี่แหล้ว
มันไปกินอยู่เฮือน
อยู่นี่แล้ว อยู่เถียงนี่แหล้ว เปิดปลากระป๋องกินเสยเนาะ ว้าย ก็ว่า
ว่างั้นบ่
บ่ วางไว้อันดันนาให้ลาวน่ะ วางไว้ปรับกันนาให้
เถียงก็เรื่องนี่
คือบ่ค้อนใส่
โอ้ย เรียนนำก็บ่ทัน หัวเขาพูน ข่อยอยู่พูน โคกม่วงพู้น กองข้าวก็คาบปลากระป๋องเปิดกินเสย บ่ได้มาเปิดกินได้ก็ว่าปานลิงก็ว่า โอ้ย ขนาดหมาเลย เออ โอ้ย
เสียงแฮงเลยว่าติ
โอ้ย สุดยอดแล้ว เอ้า นกตัวนั้น มื้อวานก็ได้หนูสองตัวสามตัว
ไล่หนูใส่
อยู่หน้าอันเนี่ยมัด
หมาไล่บ่ หรือคนไล่
อยู่นี่ก็มีคือกันนี่
มันก็สิมีอยู่ดอก
โอ้ย ไปเอาหมามา
แต่ว่าคันเฮาเกี่ยวขอบก่อนมันแม่นน่ะ มันค่อยมันเกี่ยว บ่เกี่ยวขอบก่อนเนี่ยมัน ข้อยสิเกี่ยวเวียนทางอันนี้ก่อนนะ มันสะเตินไปทางพุ้นหลายก็ได้เกี่ยวจากทางกลางไปเกี่ยว เกี่ยวเวียน เขาเกี่ยวเวียน เวียนซ้าย ข้อยเป็นเกี่ยวเวียนขวาเด้ ข้อยว่าให้มันสม่ำเสมอกัน บ่อยู่
โอ้ย
โอ้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ลงยูทูบโดนนั่นล่ะ พอดีเซาเมื่อยให้เด็กน้อยมันขึ้นท่า แนวแก้มีได้อยู่ในรถแก้อยู่บ่
โอ้ บ่ บ่อยาก คันได้กิน ได้กินยากเลย
ผู้หนึ่งมาแต่บ้าน
ไผ
ได้
หลาน เออ น้องอยู่บ้านมาเล่นนำ มาเล่นเด้อ มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยัง
ได้
น้อง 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 บ่แม่นหลานดอก บ่เลี้ยว น้องฮัก
น้องเจ้าบ่ล่ะ
บ่ อีกบักหนึ่งมันไป บ่แม่นน้อง
บ่ อีกผู้ได้จอยมัน
เออ น้องก็บ่แม่นน้องแท้ดอก น้องแบบน้องฮักกันจังซี่นะ ไปพี่น้องมึง โอ้ย พี่น้อง เอ้า วิดีโอนี่มัน 7 นาทีบ่ได้นี่ เอา ตอนนี้แล้วเด้อ อย่าค้านเว้ามานี่ ตัวไผตัวมันเด้อบัดนี้ สิเกี่ยวข้าวล่ะ ตัวไผตัวมัน บ๊ายบาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ